สวัสดีค่ะพี่น้องก็นั่งอยู่หมองเก่าหมองเดิมคือเก่าแล้วเนาะค่ะในเมื่ออาการดีแล้วก็บ่ต้องไปนอน <laughs> นิกก็ลุกขึ้นมาเนาะค่ะเพราะว่ากำลังใจค่ะพี่น้องกำลังใจ เขาไปเห็นคอมเมนต์พี่น้องบ่ได้ถิ่มได้ปานิกก็ดีใจเนาะค่ะกำลังใจคลิปที่แล้วก็เว้าเกี่ยวกับ อาการเจ็บเป็นเอ็นอุ่นของนิกเนาะค่ะว่าเออขั้นตอนเขารักษาจังใดนู่นนี่นั่น คลิปนี้ก็จะมาส่งข่าวส่งข่าวพี่น้องเกี่ยวกับว่าขายบ้านได้ไปก็ขอบคุณเด้อค่ะสำหรับคำอวยพรว่าขอให้ขายบ้านได้เร็วๆเนาะค่ะ นิกก็จะมาส่งข่าวว่าตั้งแต่ลงขายบ้านไป ก็มีคนมาเบิงหลายอยู่จ้ะพี่น้อง แต่ว่า อ่า บางคนเขาก็บอกว่าบ้านเราเล็กไปอ้าวก่อนเจ้ามาเบิงข่อยก็ลงไปอยู่เด้ว่าบ้านข่อยสามห้องนอนแต่ละห้อง เขาก็มีตารางเมตรวัด detail หรือว่ารายละเอียดให้เบิ่งอยู่นะ เจ้ามาแล้วเจ้าก็ยังมาตีแม่นบ่พี่น้องมันก็ อ่าห้ามเพิ่นบ่ได้เนาะค่ะเนาะ ก็มีคนมาเบิ่งหลายอยู่จ้าแต่ว่า มีคนเอ่อ offer สิซื้อไปยายนิกมีเนาะค่ะมีมีหกคนค่ะตั้งแต่ลงไปนี่แต่ว่า มันบ่ได้ตามที่ นิกอยากจะขาย นิกก็เลยบ่ขายเนาะค่ะแล้วก็บางคน ตกลงราคากัน ทั้งคู่ ตกลงเขาก็ happy นิกก็ happy แต่ว่าทางพุ่น สินเชื่อเขาไม่ผ่าน เขาก็มาซื้อรถเฮาบ่ได้เอ้ย <laughs> มาซื้อรถมามาซื้อบ้านเฮาบ่ได้อันว่าพี่น้องก็เลย นี่แหละจ้ะยังไม่ได้ขายเนาะค่ะยังบ่ทันได้ขาย มันก็เลยเป็นประเด็นอยากจะเป็นอุทาหรณ์สอนใจหรือว่าวิทยาทาน อันนี้ ฟังหูไว้หูนะคะพี่น้องเอาไว้แต่ละกรณีจะไม่เหมือนกันเนาะค่ะ บางคน ก็เอาเขียนมาว่า ลงเดือนหนึ่งสองเดือนก็ได้ขายอยู่ใน location ดีจังจันจังสี่นู่นนี่นั่นนะคะ แต่กรณีของนิกนี่ ก็คือนิกเว้าเนาะคะ ในแต่ละเขตเขาจะมีแบบว่าก่อนสิซื้อบ้านคนสิซื้อเขาก็จะมีการเช็คว่า เสี่ยงกับน้ำท่วมไหม มีโจรขโมยไหม เขตนี้นู่นนี้นั่น ก็คือนิกว่าบ้านนิกนี่อยู่ในเขต area D นะคะพี่น้อง อยู่ในเขต B นะคะ B นี่ก็ถือว่า ดีแต่ไม่ได้ดีมากเนาะค่ะ ทำไมนิกบอกว่าเอาเสียวมาเป็น วิทยาทานหรือว่าอันนี้เพราะว่า เคยมีคนเว้าหลายๆแม่นบ่ เมียฝรั่งนำกันนี่เอ้ยผัวตายขายบ้านนู่นนี่นั่นได้เงินเท่านั้นเท่านี้ อันนี้น่ะ อยากให้ทุกคนเคลียร์นำกันเนาะค่ะเมียฝรั่งนำกัน ท่านเจ้าได้ขายบ้านไวเจ้าก็ได้เงินไวเด้อเกี่ยวกับที่ว่าผัวเฮ็ดพินัยกอกพินัยกรรมไว้ว่า ตายแล้วสิได้เท่านั้นเท่านี้ ถ้าเขาลงไปในรวมทั้งหมดทรัพย์สมบัติที่เขามีน่ะ ท่านบ้านบ่ได้ขาย เจ้าก็รอไป ปีสองปีสามปี เจ้าก็รอไปเด้อพี่น้องเด้อเกี่ยวกับมรดกของผัวนี่เด้อ ถ้าเกี่ยวกับโตบ้าน อันนี้ นิกก็ไม่แน่ใจว่าแต่ละเคสนะคะ แต่ว่ามีพี่สาวคนหนึ่งที่เพิ่นเป็น เอฟ ซี ของนิกเนาะ เพิ่นกะ ยังรออยู่ค่ะเท่าเดี๋ยวนี้สามีพี่แกเสียไป ไม่ใช่สองปีกว่าๆแล้วบ่หรือสามปี ถ้านิกจำไม่ผิดนะคะ อ่า สามีระบุไว้ว่า ทรัพย์สมบัติทั้งหมด รวมทั้งบ้าน ให้ขายแบ่งกัน เนาะค่ะ บ้านยังขายไม่ได้ก็ต้องรอ แต่พี่เขามีเงินเกษียณ ส่วนตัวของสามีใช้ แกก็ใช้นั่นไปแล้วพี่เขาก็ไม่ได้เดือดร้อนเงินหรอกค่ะเว้าถึงนะพี่เพิ่นกะฐานะ ทุกอย่างที่เมืองไทยเราโอเค เพราะว่าพี่เพิ่นบ่ได้มาอยู่นี่ พี่เพิ่นอยู่เมืองไทยเนาะค่ะ อันนี้น่ะเป็นประเด็นนิกก็เลยอยากเอามาเว้าให้ฟังว่าการขายบ้าน ไม่ว่าจะขาย เพื่อย้ายไปอยู่อีก ที่ใดที่หนึ่งหรือว่าขายเพื่อมาแบ่งปัน มรดกสมบัติกันเนาะค่ะ มันก็จังขึ้นอยู่กับว่าเฮาสิได้ขายช้าขายไวเนาะค่ะ แล้ว ในกรณีบางเทื่อ ถ้าว่า ขายบ้านแบ่งกัน ถ้า ในผู้ใดผู้หนึ่ง มีเงิน อันบ้านเฮาก็จะยุ่นเอาบ่หรือว่า สมมติว่าสี่ส่วนเนาะ ผู้ส่วนใดส่วนหนึ่งเนี่ยมีเงินมาปันสามส่วนนี่ เขาก็ออกไปเลยผู้นั้นก็เอาบ้านไว้ก็ได้เงินแบ่งกันไว้บ่แม่นว่าต้องขายบ้านเท่านั้นเนาะค่ะเนาะ กะ อันนี้เว้าเกี่ยวกับบ้านบ้านนี่ล่ะพี่น้อง เพราะว่ากะ มีคำอวยพรมาว่าให้นิกได้ขายบ้านไวๆนิกก็เลยขึ้นมาส่งข่าว ว่าบ้านยังไม่ได้ขายเนาะค่ะเนาะก็สำหรับอ่า สาวเมียฝรั่งทั้งหลายเนาะค่ะในขั้นตอนที่สมมุติว่า คันลูกผัวเฮา เสียหายตายจากไปแล้วเฮาอยากขายบ้านขายซอง เฮาก็ต้อง มานั่งรอคือกันเนาะค่ะดวงดี ได้ขายไวก็ดีไปหรือว่าเฮาบ่ได้คิดอิหยังหลายว่าเออราคาส่ำนี้พอใจแล้วล่ะเฮาสิขายล่ะ ก็ได้ขายไวคือกันค่ะคือจั่งของนิกนี่ถ้าเกิดนิกโอเคกับราคาที่เขาเจ้าให้มา นิกก็ขายได้แล้วจ้ะบ้านน่ะนะขายได้แล้ว แต่ก็คือนิกว่านิกก็ไม่ได้เดือดร้อนเท่าไหร่อยู่หมองนี้ก็อยู่มาตั้งสี่ยี่สิบสี่ปีแล้วเนาะพี่น้อง สาเหตุที่ว่าอยากขายก็เพื่อว่า ขับรถขับเรือบ่เป็นเนาะค่ะนี่ล่ะวกมาอีกว่าทีนี้ผู้ใด สิมาอยู่เมืองนอก ผู้ใดมีผัวนะนิกว่าสำคัญที่สุดในการเตรียมตัวมาอยู่เมืองนอกเนี่ยพี่น้อง ขับรถ ภาษา ขับรถภาษา เนาะค่ะคันเจ้าขับรถเป็น เจ้าสิไปไสมาไสก็ได้เจ้าบ่ต้องไปท่าเนี่ยคือมียนิกมาอยู่โดนซื่อๆอยู่บ่มีประโยชน์พี่น้อง แต่ก็ยังว่าตะกี้ก็ มีผู้พาไปหันไปนี่เฮาก็บ่ได้คิดนำล่ะพี่น้อง แล้วก็สาเหตุของนิกก็คือ นิกเป็นคนใน อิหยังก็อยู่นี่เขาเอิ้น panic attack นะเฮา อิหยังเนาะภาษาไทยบ้านเฮาอันผวาบ่กลัวน่ะพี่น้อง ในเมื่อนั่งกับคนอื่นไปอยู่ก็ยังไปเหยียบเบรกให้เขาอยู่นี่เจ้าสิไปขับรถนี่เจ้าสิบ่เอาชีวิตเจ้าไปเสี่ยงติแม่นบ่อันนี้คือความเข้าใจของนิกนะคะ นิกก็เลย เลยบ่อยาก ไปเรียนขับรถค่ะ ก็เลยนี่ล่ะ ปัญหามันก็เลยมาอยู่แบบ เอ้ามี สายเขาอีกแล้วก็เลยมายากก็เลยต้องอยากขายบ้าน แต่ว่านี่ก็มีแผนอยู่ค่ะเนาะก็ เดี๋ยวก็สิให้ลูก ถ้าลูกสองคนเขาเรียนขับรถผ่าน ก็จะบ่ได้มี ยากยุ่งปานใดดอกจ้าจั่งตัวนิกนี่ก็บ่ได้ปานใดไปเฮ็ดการเฮ็ดงานก็ จักหน่อยก็เฒ่าโอเนาะพี่น้องจักสิเฮ็ดได้ส่ำใดจั่งซี้เราเจ็บเป็นเอ็นอุ่น ก็จักสิได้กลับไปเฮ็ดงานตอนใดเด้พี่น้อง เนาะค่ะก็ มาขึ้นมาเว้าส่งข่าวเรื่องขายบ้านเนาะค่ะ สั้นๆให้ฟังเนาะค่ะเนาะแต่ผู้ใดแวะเวียนเข้ามาพ้อคลิปของยายนิกอยากถามเกี่ยวกับประสบการณ์หรือว่า อ่าทุกอย่างเกี่ยวกับประเทศอังกฤษ อันใดนิกตอบได้นิกก็ตอบ อันใดนิก อ่า เจอที่ที่คิดว่ามันเป็นข้อมูลที่จริง นิกก็จะเอามาบอกให้ฟังหรือว่า ติดต่อนิกมาคุยกันหลังไมค์เป็นพี่เป็นน้องเป็นหมู่เป็นพวกกันได้เด้อจ้ะก็เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ